ใครไม่เคยเป็นที่หนึ่งเลยขอเสียงดังๆหน่อยครับ คำว่าที่หนึ่งที่สองทุกคำทุกที่มันสำคัญหมดคนที่เป็นที่หนึ่งอยู่ทางไหนคนที่เป็นที่หนึ่งขอให้พรให้คุณมีความสุขนะครับขอเสียงที่สองหน่อยแล้ว ขออวยพรเช่นเดียวกันอย่าให้โดนจับได้ก็แล้วกันนะครับ ที่สามที่สี่มีไหมมีไหมอะไร นานๆทีไม่เป็นไรทำให้เต็มที่ทุกครั้งแล้วเขาจะไม่ลืมคุณแน่นอนนะครับสำหรับที่สามและที่สี่ วันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความรัก เพื่อนผมก็เป็นเชี่ยวชาญทางด้านความรักมาก ขอเสียงปรบมือกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านความรักมือกีตาร์ของเราขอเสียงฟังหน่อยนะครับสวัสดีครับ ผมท่านที่ผมมอบให้คุณเลย มีแฟนหรือยังครับ มีแฟนหรือยังครับ
เอ่อมีแฟนแล้วครับผม
รับสมัครที่สองไหมครับ
ที่สองก็มีแล้วครับ
ฮะ มีที่สองแล้วด้วย
มีที่สองแล้วครับ
เปิดที่สามไหม
ที่สามก็ ที่จริงที่สามยังไม่มีแต่ว่าผมอยากให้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 เพื่อนผม คนนี้ครับมือเบส
คนไหนครับคนไหน
มือเบสคนนี้ครับ เขาเขาจัดให้มากกว่าเพราะว่าเขาจะช่ำชองกว่าผมเยอะเลยครับ
โยกมาทางนี้ ขอเสียงปรบมือให้ก๊อฟดังๆหน่อยได้ไหมครับมือเบสของเรา ผมขอพูดหน่อยก็แล้วกันอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อนผมจะกลายเป็นเจ้าบ่าวแล้วปรบมือให้เขาสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ ผู้ชายคนนี้เขามีที่หนึ่งแล้ว เปิดรับสมัครที่สองไหมครับ
ผมต้องขออนุญาตบอกไว้ตอนตรงนี้เลยนะครับว่า
ครับว่า
ที่หนึ่งเนี่ยผมมีแล้วนะครับ
ครับ
ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก ผมสนมากครับ แล้วก็ เหลือที่นี่แหละครับยังไม่ได้เอาเลย
อะไร เอ๊ะ
เพราะอะไร
คือคือยังไงนะหมายความว่าไง
เขาจะบอกว่าที่สองที่สามที่สี่ไม่สนสนที่นี่เท่านั้น
อ่า อ๋อ
เออ อืม จูบเป็นจูบขนาดนั้น ทุกคนอย่ามองข้ามผมไปครับให้มองเลยผมไปถึงผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ ใครครับใครครับ
บุรุษรูปงามท่านนี้มีนามว่าใหม่ไอน้ำขอเสียงปรบมือดังๆใหม่หน่อยได้ไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเต็มหมดแล้ว รับสมัครหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นต้นไป สาวๆคนไหนหน้าตาดีลีลาเด็ดใหม่รับให้เป็นที่สองทันทีนะครับ ฮะ แอบบอกมาข้างหลังท ถ้ามีเยอะขนาดนี้เป็นพ่อเราได้สบายเลยนะครับ เรียบร้อยเลยโอเคเมื่อนี้ร้องกันเล่นครับอย่างที่ผมบอกทุกที่มีความสำคัญหมด อยู่ที่ว่าคุณจะทำให้มันมีความสุขมากแค่ไหนเพลงต่อไปนี้เก็บเป็นความทรงจำระหว่างเราไงไอ้น้ำและคุณทุกคนที่นี่ผมมอบให้ทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย ขอบคุณครับ ฉันรู้ตัวดี ว่าฉันไม่มีความหมายให้เธอสนใจ จะเทียบอะไรกับเขา คนที่เธอโปรดหมดใจเธอคือเขา ฉันรู้และขอยอมรับโดยดี ฉันไม่กล้าหวังเรียกร้องอะไร จากเธอ ได้แต่นั่งเหม่อ บ่นแค่อะไรไปอย่างนี้เพียงน้องได้ยินจะแค่เอาคำนี้ ไปบอกให้เธอรู้ความในใจ ว่าที่ ฉันตั้งใจขอเป็นแค่ที่สอง ยอมเป็นคนสำรองตลอดไป ที่หนึ่งให้เขา ขอที่สองให้ฉันจะได้ไหม รบกวนเธอเกินไป หรือเปล่า ขอแค่มีเธอ ให้ฉันได้เคยอาจซึ้ง ไม่ต้องที่หนึ่ง แค่ขอรักเธอได้แบบเขา เก็บไว้ในใจเพียงว่าเวลาเหงา ฉันขอมีเธอไว้คิดถึงก็พอ ยกมือดีกว่าทุกคนที่นี่ครับช่วยกันโบกมือ คนที่ยกมือขอให้มีความสุขกับความรักตลอดไป รอบนี้มอบให้ทุกคนนะขอดังๆหนึ่งรอบเท่านั้นเอง พร้อมไหมครับ ที่หนึ่ง ดังกว่านี้หน่อยที่หนึ่ง ขอบคุณครับที่หนึ่งไม่ไหว ฉันตั้งใจขอเป็นแค่ที่สอง แค่ยอมเป็นคนสำรองตลอดไป ที่หนึ่งให้เขา ขอที่สองให้ฉันจะได้ไหม รบกวนเธอเกินไป หรือเปล่า ขอแค่มีเธอ ให้ฉันได้เธอและแอบซึ้ง ไม่ต้องที่หนึ่งแค่ขอรับเธอได้แทนเขา เก็บไว้ในใจเพื่อว่าเวลาเหงา ฉันขอมีเธอไว้คิดถึงก็พอ เก็บไว้ในใจเพื่อว่าเวลาเหงา ฉันขอมีเธอไว้คิดถึงก็พอ ขอบคุณครับ ที่หนึ่ง ตกลงไหวหรือยังที่หนึ่งไหวหรือยัง ไหวแล้วนะครับ หยุดไว้เท่านี้แล้วกันความเศร้าหยุดคร่ำครวญกับความรักรอบต่อไปนี้ขออนุญาตสนุกยาวๆอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมครับ แรงยังเหลือไหม ใครแรงยังดีอยู่ขอเสียงดังๆหน่อยครับ ขอบคุณครับเพลงต่อไป เชื่อว่าทุกคน ได้ยินจังหวะแบบนี้ไงต้องโยกขออนุญาตให้เพื่อนๆผมร้องเพลงด้วยกันแล้วกันส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ
ความรักความเข้าใจ ใครจะมีเหมือนฉัน